ท่านประธานคะดิฉันจะขอใช้เวลาที่มีค่าของสภาแห่งนี้อภิปรายอย่างสั้นกระชับและตรงไปตรงมามากที่สุดนะคะ เพราะถ้าดิฉันอภิปรายเกินเจ็ดนาทีอาจจะมีผลให้นายกรัฐมนตรีจำไม่ได้นะคะแล้วก็ถือโอกาสเลี่ยงไม่ตอบตอบไม่ตรงคำถามค่ะ วันนี้ในฐานะที่ท่านนายกรัฐมนตรีให้เกียรติสภาเข้ามาในที่นี้นะคะดิฉันจึงขอเรียนถามไปยังท่านนายกรัฐมนตรีดีกว่านะคะว่า ในฐานะที่ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะและท่านมีประสบการณ์ในการทำรัฐประหารยึดอำนาจด้วยตัวเองมาแล้วนะคะ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ดิฉันอยากจะถามว่าท่านมีวิธีการรับ
ท่านอมรัตน์ครับมีท่านสมาชิกประท้วงครับ ส่วนใหญ่แล้วท่านอมรัตน์ยังออกนอกประเด็นนะครับผมอยากให้เข้าประเด็น ในการยื่นญัตติ ขอเปิดอภิปรายทั่วไปนะครับ
ผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับข้อที่เก้าครับเรื่องการทำหน้าที่ความเป็นกลางครับเอ่อวรรคที่สองนะครับพูดชัดเจนครับว่าประเด็นของรัฐบาลนั้นมีปัญหามาจากเรื่องการสืบทอดอำนาจมาจากการเป็นเผด็จการครับฉะนั้นสิ่งที่ผู้อภิปรายได้อภิปรายไปก่อนหน้านี้ผมยืนยันว่ายังอยู่ในญัตติที่ทางฝ่ายค้านได้ยื่นต่อท่านประธานสภาครับ
ถามให้ตรงประเด็นนะคะดิฉันขอถามไปยังท่านนายกรัฐมนตรีว่าในฐานะที่ท่านเคลมตัวเองตลอดเวลาว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งดิฉันถามว่า ในกระแสข่าวลือที่จะมีการรัฐประหารนี้ท่านมีความคิดว่าจะปกป้องนะคะ รักษาระบอบประชาธิปไตยของประเทศอย่างไรไม่ให้ถูกทำลายด้วยกองทัพค่ะดิฉันอยากจะทราบว่า ในฐานะที่ท่านเคลมว่าตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งนะคะเมื่อกองทัพใช้กำลังอาวุธมายึดอำนาจเราจะมีวิธีรับมือกับวิธีการอันป่าเถื่อนแบบนั้นได้อย่างไรและท่านยอมรับมันได้หรือไม่นะคะท่านจะช่วยประชาชนปกปักคุ้มครองระบอบประชาธิปไตยที่เคารพในเรื่องหลักการสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคอย่างไรบ้างและอีกคำถามหนึ่งในฐานะที่ท่านได้ดิบได้ดีมาจากการรัฐประหารและท่านเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกองทัพตลอดมานะคะการที่ท่านเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกองทัพตลอดมาท่านจะสามารถ ทำให้ประชาชนชาวไทยในขณะนี้ที่กำลังระส่ำระสายด้วยม็อบต่างๆในการขับไล่ท่านทั่วประเทศนะคะสบายใจได้บ้างหรือไม่โดยการจูงมือกองทัพออกมาประกาศให้คนรู้ว่าจะไม่เกิดการรัฐประหารขึ้นอีกในประเทศไทยการรัฐประหารครั้งที่ผ่านมาจะเป็นการรัฐประหารครั้งสุดท้ายที่ได้สร้าง New Normal ให้กับสังคมมากมายมหาศาล New Normal นะคะที่รัฐประหารครั้งสุดท้ายได้สร้างก็คือ เราได้นายกรัฐมนตรีที่ ไม่เคยรับฟังประชาชนนะคะหยาบคายใส่ประชาชน
ผมขออนุญาตกล่าวถ้อยคำประท้วงท่านประธานครับการแต่งกายของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นเป็นไปตามหลักสากลหรือตามที่ท่านประธานกำหนดหรือไม่ไอ้คอระบายเนี่ยมันสากลไหม คอระบายที่คอเสื้อแล้วก็ให้ท่านสมาชิกนั้นกลับบ้านไปแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วกลับมาอภิปรายใหม่ให้เวลาอีกสิบนาทีอภิปรายต่อ
ครับท่านท่านท่านนิโรธครับก็
เอาเป๊ะๆเลยครับท่านต้องพิจารณาครับท่านประธานครับ
ครับท่านท่านนั่งเลยครับผมจะวินิจฉัย
กราบขอบคุณครับ
ครับผมจะวินิจฉัย